I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้นคล็อปร่วมเฮฉลองสุดเหวี่ยงอังกฤษทุบเยอรมัน อย่างเหมือน ภาพเหมือนสุดฮานะครับหลังจากที่อังกฤษชนะเยอรมนีในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูโร สองพันยี่สิบ หลังจากแฟนบอลคนหนึ่งที่หน้าเหมือนเจอร์เก้นคล็อปไปฉลองกับสาวกสิงโตคำรามอังกฤษแบบจะเต็มโดยเขาถึงขั้นแต่งตัวแบบเดียวกันกับกุนซือของลิเวอร์พูลอีกด้วย แฟนบอลคนหนึ่งนะครับหน้าตาเหมือนเจอร์เก้นคล็อปมากๆเลยนะผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลได้ร่วมเฉลิมฉลองกับคอลูกหนังชาวอังกฤษอย่างสนุกสุดเหวี่ยงหลังจากที่ทีมชาติอังกฤษเอาชนะเยอรมนี สองศูนย์ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้ครับแฟนบอลคนดังกล่าวถึงขั้นแต่งตัวมาในสภาพที่เหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปตอนคุมทีมลิเวอร์พูลไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสวมหมวกแบบทั่วไปและการใส่เสื้อแจ็คเก็ตของลิเวอร์พูลโดยเขาให้แฟนบอลคนหนึ่งแบกขึ้นไหล่พร้อมกับซดเบียร์อย่างร่าเริงและร้องเพลง It's Coming Home อีกด้วยนะครับ พอมีคนเอาคลิปดังกล่าวมาแชร์ในโลกออนไลน์แล้วนั้นมันก็ได้รับความนิยมอย่างมากจนมีผู้ชมยอดเกิน สองจุดเจ็ด ล้านคนต่อครั้งไปแล้วขณะเดียวกันก็มีคนโพสต์ข้อความเกี่ยวกับคลิปนี้กันแบบหลายแบบเลยฮะอย่างเช่น เหมือนเขาอย่างกับแกะเลยเหรอครับและอาจจะเป็นฝาแฝดของเจอร์เก้นคล็อปก็ได้นะเป็นต้น และล่าสุดนะครับทางด้านผู้สื่อข่าวอของในประเทศอังกฤษนะครับ ก็คือนักข่าวจากช่อง ไอ ที วี นะก็ได้ออกมาเล่าเหตุการณ์สุดฮานะครับว่าตัวของเขานั้นดีใจเป็นอย่างมากที่ได้ถ่ายรูปคู่กับเจอร์เก้นคล็อปซึ่งเป็นบุคคลที่เขาชื่นชอบเป็นอย่างมากหลังพบกันโดยบังเอิญในเกมยูโร สองพันยี่สิบ ที่ทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติเยอรมันเมื่อวานนี้นะครับแต่หลังจากนั้นตัวเขาก็ถึงกับช็อกสุดขีดนะเมื่อได้รู้ว่าเจอร์เก้นคล็อปที่ตัวเขาได้ถ่ายรูปด้วยนั้นเป็นตัวปลอมนะครับโอ้ เรียกได้ว่าเป็นข่าว ขำช่วงเช้าวันนี้นะฮะนึกว่าเป็นเจอร์เก้นคล็อปตัวจริงนะฮะแต่เหมือนจริงๆนะท่านผู้ชมโอ้โหบอสของเราซดเบียร์นะครับ <laughs> แต่เจอร์เก้นคล็อปตัวปลอมเนี่ยเขาเป็นคนอังกฤษนะครับเขาเชียร์ทีมชาติอังกฤษนะครับส่วนบอสของเรานั้นเป็นคนเยอรมันนะฮะโอ้โห ขอขอบคุณจดหมายอำลาลิเวอร์พูลของโอซานคาบัก โอซานคาบักได้กล่าวคำอำลาสโมสรลิเวอร์พูลในวันนี้เซนเตอร์แบ็กตุรกีอำลาสโมสรในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหลังหมดสัญญายืมตัวกับชาลเก้ศูนย์สี่ คาบักลงเล่นทั้งหมด สิบสาม เกมให้กับหงส์แดงหลังจากย้ายมาร่วมทีมในเดือนกุมภาพันธ์โดยช่วยให้ทีมเจอร์เก้นคล็อปได้จบฤดูกาลอันดับที่สามของศึกพรีเมียร์ลีกและผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทุกคนในสโมสรลิเวอร์พูลขอขอบคุณโอซานคาบักในความทุ่มเทที่เขามีให้กับสโมสรและอวยพรให้เขาโชคดีในอนาคต เรามาอ่านจดหมายอำลาของนักเตะในวัย ยี่สิบสาม ปี ฉบับเต็มได้เลยนะครับ ครอบครัวลิเวอร์พูลที่รัก ผมอยากจะขอขอบคุณสำหรับความเมตตาและการสนับสนุนที่มอบให้ นับตั้งแต่วันที่มาถึง ผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่ผมได้รับระหว่างช่วงเวลา สี่ เดือนที่นี่เป็นประสบการณ์ที่สำคัญมากๆ ผมได้เรียนรู้มากมายจากเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมของผม และเพื่อนร่วมทีมของผมทุกคน และผมภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่พิเศษนี้ ผมจะจดจำช่วงเวลาของที่ลิเวอร์พูลแห่งนี้ และเพลงพิเศษที่พวกคุณมอบให้กับผม You Never Walk Alone คุณจะไม่มีวันเดินเดี่ยวดาย นี่คือจดหมายลาของโอซานคาบักนะครับ ส่วนแอดมินทางช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนพันธุ์แท้ก็ขอให้เขาประสบกับความสำเร็จในอาชีพการค้าแข่งของเขากับทีมอื่นนะครับ จะจดจำว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นนักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ ขอบคุณมากสำหรับโอซานคาบักนะครับ คิดแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะครับ เขาก็ทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ แต่เป็นไปตามวิถีของฟุตบอลนะครับ ถ้าหาก ไม่ ได้ไปต่อก็คือต้องย้ายออกนะครับ ขอขอบคุณที่ร่วมสู้กันมาทั้งหมด สิบสาม เกมนะครับ ที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูล อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลเชื่อว่าราฟินญาสตาร์ของลีดยูไนเต็ดนั้นยังไม่ดีพอสำหรับสโมสรเก่าของเขา พอล สจ๊วตนะครับอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวว่าตัวของเขานั้นไม่เชื่อว่าราฟินญาสตาร์ของลีดยูไนเต็ดจะเป็นนักเตะที่ดีพอสำหรับลิเวอร์พูลในเวลานี้พร้อมเชื่อว่าถ้าหากราฟินญาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้ตัวของเขานั้นอาจจะทำได้เพียงแค่เป็นตัวสำรองให้กับสามประสานในแดนหน้าของลิเวอร์พูลอย่างโมเมดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรเบโตเฟอร์มิโนนั่นเพราะขนาดนักเตะอย่างดิโก้โจต้าที่ว่าแน่และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันยังแทบเอาตัวไม่รอดและต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักในฤดูกาลที่ผ่านมาและยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงมาจากโรเบโตเฟอร์มิโนได้ในเวลานี้ โดยด้านพอล สจ๊วตนะครับได้กล่าวกับลิเวอร์พูลเอโค ว่าผมไม่เถียงว่าราฟินญาตัวรุกชาวบราซิเลียนในวัย ยี่สิบสี่ ปีคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเป็นที่ต้องการของลิเวอร์พูลอย่างมากในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วผมมองไกลไปกว่านั้นโดยมองว่าหากราฟินญาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลจริงๆแล้วแล้วก็ตำแหน่งของเขานั้นจะอยู่ตรงไหนเพราะความเป็นจริงแล้วเขาก็ถนัดในตำแหน่งปีกขวาซึ่งในตำแหน่งนั้นมีโมเมดซาลาห์ยืนประจำการอยู่และลิเวอร์พูลก็คงไม่บ้าพอที่จะ drop นักเตะที่ยิงเกิน สามสิบ ประตูในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นตัวสำรองและส่งราฟินญาลงเล่นเป็นตัวจริงแทนที่ของโมเมดซาลาห์ แม้ว่าฤดูกาลล่าสุดนะครับราฟินญาจะทำงานอย่างยอดเยี่ยมในถิ่นเอลแลนด์โรดกับการขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกด้วยการยิงไปถึง หก ประตูกับ เก้า แอสซิสต์ในการลงสนาม สามสิบ นัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ก็ถือว่าสถิติการยิงประตูนั้นยังห่างไกลจากโมฮาเหม็ดซาลาห์เป็นอย่างมาก โดยพอลสจวตเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางเปลี่ยนกองหน้าสามประสานอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรเบโต ฟิร์มิโนเป็นกองหน้าคนอื่นในการหน้าอย่างแน่นอน เว้นเสียแต่ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวกองหน้าระดับโลกอย่างคิลิยัน เอ็มบัปเป้มาเสริมทัพได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งตอนนั้นแหละจะทำให้กองหน้าสามประสานของลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับความคิดของผมแล้วราฟินญายังไม่ดีพอสำหรับลิเวอร์พูลจริงอยู่เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่เขาก็ยังไม่ดีพอที่จะเป็นกองหน้าสามประสานของลิเวอร์พูลในเวลานี้ ซึ่งนั่นทั้งหมดตัวผมต้องการที่จะบอก โดยเมื่อเดือนที่แล้วทางราฟินญาก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ยู โอ แอล Sport โดยบอกว่าตอนนี้ตัวเขานั้นยังมีความสุขดีในถิ่นแอลแลนด์โรดและไม่คิดที่จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงหน้าร้อนนี้ และจากคำพูดนี้เองทำให้ลิเวอร์พูลลดระดับดีลนี้ลงไป เป็นการเฝ้าติดตามดูสถานการณ์เท่านั้น และข่าวเชื่อมโยงระหว่างราฟินญากับลิเวอร์พูลก็ได้เงียบๆหายไปแล้วในเวลานี้ โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะล้มเลิกความสนใจในดีลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สจวตเพียร์สอาจเจอร์เก้นคล็อปเห็นแก่ตัวที่ไม่ปล่อยซาลาห์ไปโอลิมปิก สจวตเพียร์สนะครับอดีตแข้งดังและผู้จัดการทีมฟุตบอลชายแห่งสหราชอาณาจักรในลอนดอนเกมตำหนิเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ลิเวอร์พูลว่าเป็นพวกที่เห็นแก่ตัว หลังไม่อนุญาตให้โมฮาเหม็ดซาลาห์กองหน้าดาวซัลโวของเขาไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวในเดือนหน้า โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับยืนยันว่าจะไม่ปล่อยซาลาห์รวมถึงนักเตะคนอื่นของลิเวอร์พูลไปเล่นในศึกโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียว ซึ่ง สจวตเพียร์สนะครับรู้สึกว่าไม่ถูกต้องกับการที่ไปห้ามนักเตะให้ไปรับใช้ทีมชาติบ้านเกิดของตัวเองแบบนั้น แน่นอนเจอร์เก้นคล็อปไม่ต้องการปล่อยซาลาห์ไปเล่นในโอลิมปิกเกมนะครับเพราะเขามองว่ามีแต่ผลประโยชน์ของสโมสรลิเวอร์พูลเพียงอย่างเดียว เพียร์สเคยทำหน้าที่คุมทีมสหราชอาณาจักรลงเตะในโอลิมปิกเกมเมื่อปี สองพันสิบสอง และได้เหน็บนายใหญ่ชาวเยอรมันผ่านรายการท็อปสปอร์ต คุณต้องการให้โมอยู่ แต่ถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมสโมสรใดสโมสรหนึ่งหรือเป็นโค้ชนะ ผมจะไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ การหยุดไม่ให้นักเตะได้ลงเล่นในประเทศของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเกมระดับไหนก็ตาม ประสบการณ์ในระดับชาติทั้งหมดที่ผมเคยมีฐานะเป็นนักฟุตบอล ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการได้เล่นฟุตบอลอาชีพ คือการเป็นกัปตันทีมให้ประเทศชาติบ้านเกิดของผม สำหรับผมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่โลกของการจัดการ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง ซึ่งผู้จัดการทีมชาติทั้งหมดก็โทรหาผมและพูดว่าปล่อยผู้เล่นคนนี้ ปล่อยผู้เล่นคนนั้น จากนั้นพอพวกเขากลายเป็นผู้จัดการสโมสร พวกเขาก็กลับพยายามขวางผู้เล่นของพวกเขา ทีนี้สจวตเพียร์สยังยืนยันว่าในมุมมองของเขา มหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาตินั้นยิ่งใหญ่กว่าฟุตบอลโลกมาก โอลิมปิกเกมมันทำให้คุณต้องทึ่งกับความยิ่งใหญ่ของมันนะ สจวตเพียร์สกล่าว มันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าฟุตบอลโลกซะอีกในฐานะมหกรรมระดับโลกโอลิมปิกเกมใหญ่กว่าฟุตบอลโลกฟุตบอลโลกก็แค่ฟุตบอลแต่โอลิมปิกเกมก็คือทุกๆกีฬาคุณไม่เข้าใจความยิ่งใหญ่ของโอลิมปิกเกมจนกระทั่งคุณเข้าไปอยู่ในนั้น ก่อนหน้านั้นนะครับสโมสรก็บอกกับผมว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะให้นักเตะไปเล่นในรายการนี้ ผู้คนบอกกับผมในงานแถลงข่าวฟุตบอลไม่น่าจะเป็นกีฬาที่สหราชอาณาจักรส่งแข่งลงในโอลิมปิก เราเคยเผชิญหน้ากับอุรุกวัยในเกมนัดที่สองและแนวรุกอุรุกวัยก็คือหลุยส์ซัวเรสและเอดินสันคาวานี่พวกเราเคยลงเล่นกับบราซิลที่มีเนย์ม่าร์ผู้ที่เป็นตัวความหวังในการนำบราซิลคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมันเคยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยมีส่วนร่วมมาในการทำงานเลยมันยิ่งใหญ่มากเจอร์เก้นคล็อปเห็นแก่ตัว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะ